ดูความเย็นของมันก่อนว่ามันเย็นมาก
เยินไหมล่ะ
เย็นมากๆ
เดี๋ยวจะซ่อม เนี่ยพิจารณาแล้วเนี่ย แปลกไหมมันจะมีตัวตัวนี้อยู่ซึ่งมันจะมีไว้ทำไม มันก็มีไว้สำหรับปิดปกปิดน็อตไงเพราะฉะนั้นเราก็เดาได้เลยว่ามันต้องแกะทางนี้เห็นไหมฮะ มันจะมีรูอยู่นิดนึงแกะออกมาแกะออกมามันจะมีน็อตเกลียวปล่อยสองตัว น็อตเกลียวปล่อย เนี่ยหัวเกียร์ทองมาแล้ว อันนี้ที่มันเยินเนี่ย เป็นเพราะอะไรล่ะ คือยางมันนะหมดหมดสภาพลองเนี่ยส่วนที่ส่วนที่มันเหลวอ่ะไม่รู้มันเป็นอะไรโดนแดดโดนฝนมากมันจะเหลวยางมันจะยางมันจะไม่นี่เนี่ยยางมันจะแบบ เนี่ย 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 เนี่ยมันเสียไงยางเสีย เนี่ย เห็นไหมมันจะเหนียวเหนียวเสียเสียเสียแต่ตรงเนี้ยช่วงนี้ยังดีโอ้ย ก็ไปแล้วเหมือนกันเนี่ย เนี่ย กดละยุบละ เนี่ยเนื้อเสียหมด ไม่รู้ฟอร์ดมันทำมาให้เปลี่ยนอะไรวะเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวก็จะทำใหม่ทำเรซิน เดี๋ยวดูก่อนว่าจะหล่อเป็นอีพ็อกซี่ไหม เนี่ยยางดีมันก็มียางดีมันก็เหนียวแกะไม่ออกแต่ถ้าเสียเนี่ยมันก็จะเจือนออกง่ายๆเลย แต่เราก็ต้องเอามาออกเพราะมันเหลืออยู่นิดเดียวเราก็ต้องหล่อใหม่ เนี่ย เดี๋ยวเราหล่อใหม่แล้วเดี๋ยวอันนี้คือสภาพที่นี่นะ เดี๋ยว เดี๋ยวหล่อใหม่ อ่ะโอเค นี่นะครับก็คือเอากาวอย่างเงี้ยนะครับสองตันเนี่ยที่ว่าผสมกันนะแล้วก็ปั้น ปั้นให้เป็นอย่างเงี้ยเส้นๆแล้วก็ปะลงไปขณะที่กาวมันยังนิ่มอยู่เนี่ย มันจะมันทำให้ผิวมันสวยปั้น แล้วเราก็ปั้นไป ครับ
นี่ตัวเนี้ยมันต้องขยับได้เดี๋ยวเราก็ถ้ามันนิดหน่อยเราก็ซอกได้เวลามันแข็ง เห็นไหม คมดิกเลย เดี๋ยวสีเนี่ยเราค่อยมาทำทีหลัง ปล่อยให้มันแข็งนะครับ พยายามปั้นให้กลมที่สุด ขณะที่มันนิ่มนะฮะ ถามว่าทำไมไม่ซื้อใหม่มันก็ทำได้นะฮะแต่ว่าผมเห็นว่ามัน มันก็อยากจะได้อย่างนี้แล้วก็ทำไปหัวเกียร์เห็นไหมครับ นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะตอนแข็งครับเราค่อยทำสีนะครับ